สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่เปิ้ลนะครับงวดก่อนเพิ่นฝันว่ารถขาดเครื่องซื้อ เจ็ดเก้าก็มีโชคนะครับแล้วงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วพี่น้อง ฝันเกี่ยวกับบ้านนะครับ เป็นความฝันแบบไรเราลองไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เปิ้ลคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้ย เดี๋ยวนอกก็ได้ยินข่าวว่าโชคหมานอยู่
ก็ได้อยู่จ้ะแฮงบ่ได้หลายดอกเนาะอืมบ่ได้หลาย
<laughs> ได้หลายเนาะ อืมเฮาเป็นเลขเป็นเลขกันแบบใดครับเลขกัน เฮาซื้อตามบ่
ตามจ้ะ
ก็เรียกว่าได้หลายครับ
ตามบ่ได้หลาย เออเป็นเลขตามที่เบิ่นที่อั่น ไอ้พ่อบ้านเลาฝันรอบก่อน เออมันมัน บ่ออกมันเลยมานำอีกก็เลยได้อยู่จ้ะงวดมัน
อืม ฝันฝันว่ารถส้นกันขาดเครื่องติ
แม่น
ป๊าด
เลามาบอกว่าซื้อเลขให้แหน่เด้อว่านะว่าอั่น
ครับ
ไอ้อ้ายฝันว่าจอดอยู่ซื่อๆเขาจั่งใดจั่งมาตำรถขาดครึ่งเลยพะนะว่า
อืม
รอบนั้นก็ซื้อหลายอยู่จ้าแต่ว่ามันผั้นบ่ออกรอบนั้น วันนี้ก็เลยมาตามลองเบิ่งก็ได้บ่หลาย
อืม
จ้ะ
มันก็เจ็ดเก้าหกหกเนาะ
ไอ้เก้าเจ็ดหกหก
เก้าเจ็ดหกหกโอ้
รถออกเจ็ดเจ็ดเอ้ยหวยออกเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
อืม ไอ้ซื้อดีๆเดี๋ยวซับตัวไหนเนาะ
อืมอันนี้โอ้
มันหกเก้าเก้าวะ
ดวง
ดวงเนาะดวงเนาะโอ
ดวงเนาะ ดวงจ้ะ
้ ยเนาะ เด็กตามตามก็สิบ่ได้หลายอยู่บ่
โอ้ยบ่บ่ได้หลายปานใดจ้ะ
<laughs> บ่ บ่ได้หลายนะ
จ้ะ
นี่ล่ะเลขตามจังซี่แหละครับ มันก็คือตอนเฮาตั้งใจเอาเนาะ
แม่
อืม งวดนี้ก็เลยมาตามแม่เปิ้น ก็ได้เห็นแม่เปิ้นโพสต์ว่าโอ้ยมีโชคได้เฮ็ดบุญน่ะนะ
อืม
หมอรวยก็เห็นห้อยวะ หมู่เฮาฝันดีตัวนี่ว่าต้องตามแล้ววะ
<laughs> จ้ะ
<laughs> ก็เลยมาตามนะครับ
จ้ะก็ฝันอยู่ดอกจ้ะ ก็ฝันอยู่อั่น ฝันได้ประมาณจัก สองมื้อนี่ล่ะ
อืม
ฝัน ฝันว่าอยู่ในบ้าน อยู่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่บ้านป้าหวายเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้แม่เปิ้ลมาอยู่นา
ครับ อืม
อยู่ทางเขตอั่นชื่นชมเนาะจ้ะแต่ว่า
ครับ
เรือนนี่สิอยู่ทางเขตกาฬสินธุ์ของเรานี่ล่ะ
เออ
อ่าวันหยุดวันหยังก็จั่งเที่ยวเข้าไปเบิ่ง ฝัน ฝันว่าอั่น เรือนอยู่ข้างข้างกันน่ะทางหลังบ้านน่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิขาย สิขายอั่นที่พะนะว่า
อืม
สิขายที่ ก็เลยว่าโอ๊ยจั่งใดสิขายที่หนีจากแท้ผู้ใดสิเบิ่งเรือนให้เพราะว่าอาศัยเพื่อนบ้านที่อยู่นำกันเนาะจ้ะว่าได้เบิ่งได้หยังเรือนให้บัดนี้หลังบ้านก็ว่าสิขายแล้วด้านหน้านี่ก็ว่าสิขายแต่ว่าด้านหน้าสิขายนี่
อืม อืม
ไอ้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเป็น ไอ้ตอนที่ในความฝันน่ะ คือจั่งเพิ่นบ่ทันตายเดะจ้ะแต่ว่าในความจริงน่ะคือเพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ไอ้ เรือนเพิ่นอยู่ทางหน้าเนาะจ้ะเนาะเรือนเจ้าของอยู่กลางเรือนอยู่ไอ้ด้านหลังนี่ก็ว่าสิขายด้านหน้าเพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยน้าก็สิขายคือกันเด้เปิ้นพะนะว่า สิขายบ้านพะนะว่าสิขายบ้านไปอยู่โนนบ้านน้อยพะนะว่า ในความคิดก็เลยว่าโอ้ยจั่งใดจั่งสิมาขายไปหนีจากกันคักแท้น่ะผู้ใดสิเบิ่งเรือนเบิ่งซานให้ก็อาศัยผู้อยู่นี่ที่เนาะได้เบิ่งให้เบิ่งแลให้ก็อยู่ทุ่งอยู่ท่าว่าไห้นำเลาในความฝันนี่ไห้
อื ม
นำเลาว่าเพิ่นเป็นหยังคือจั่งสิขายไปหนีจากแท้ผู้ใดสิเบิ่งให้ไห้จนว่าตื่นขึ้นมาก็เลยมานั่งคิดเบิ่งเอ้าคนที่ว่าเอ้ยเว้าบ่ทันจบ
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยเว้าขึ้นมาอีกว่าจ้าว่าน้าสิขายบ้านรอบที่สองนี่เพิ่นว่าน้าสิขายบ้านสิไปอีหลีล่ะอันเปิ้นพะนะว่าสิไปอยู่บ้านโนนบ้านน้อยพะนะว่าบัดในความฝันน่ะก็เลยมีน้ำตาออกไห้ไห้นำเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหยังคือไปหนีจากคักแท้บัดพอตื่นขึ้นมาก็เลยนั่งคิดเบิ่งเอ้าเลาตายแล้วตั่วนี่ว่าจั่งใดจั่งไปฝันเห็นเลาพะนะว่าแต่ว่าในความคิดเนี่ยเคยฝันเห็นเรือนเลาดูแล้วก็รู้บ้านเลขที่เลาแล้วก็บ่คือจำได้ตลอดว่าบ้านเลาเป็นบ้านเลขที่อิหยังอ่าบัดนี้เพิ่นย้ำสองเที่ยที่ว่าสิขายบ้าน
อืม อืม อืม
ในความคิดผู้ทางมักทางนี้เนาะก็มีแต่บ้านเลขที่ซั้นแหล้ว
เด้
เออก็เลยคิดว่าบ้านเลขที่แล้วก็เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วก็สิเอาศูนย์ใส่อ่า
อืมครับ
บ้านเลขที่เพิ่นก็อ่าห้าสิบเจ็ด
อืม
ห้าสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้า
อืม
แล้วเพิ่นเสียชีวิตไปนี่ก็เป็นศูนย์ซะ
ครับ
ในความคิดน่ะกับอันหนึ่งก็คือไอ้เพิ่นสิขายไปหมดนี้จากเนาะจ้ะด้านหน้าเพิ่นสิขายไปด้านเอ้ยด้านด้านหลังเพิ่นก็สิขายไปด้านหน้าเพิ่นสิขายไปในความคิดในในจินตนาการเห็นเรือนเจ้าของอยู่หลังเดียว
ห่าง อืม
ก็เลยสิซื้อบ้านเลขที่เจ้าของนำ
อืม
ก็มีส่ำนี้ล่ะบ้านเลขที่ก็สิเป็นสี่สิบสองจ้ะ
ของบ้านของ
แม่นจ้ะบ้านเลขที่บ้านสี่สิบสองหมู่สี่ก็สี่สองส่ำนี้ล่ะที่ว่า
อืม สี่สองหมู่สี่
แม่นจ้ะ
โอ้ยได้สามตัวตัวเนี่ย
สี่สองหมู่สี่
เนาะสี่สี่สี่สองอะไรเนี่ยหรือสองสี่สี่ก็ได้เนาะอืม
นี่ล่ะในว่าในความฝันว่าโอ้ยอยากลองเบิ่งอยู่ซั้นดอกว่าเอ้อยังฝันว่าจั่งซี้ตื่นขึ้นมาน้ำตาเปียกเอเหล่เออ
ครับ อืม
บัดพอเมียขึ้นมาเอ้าเลาตายแล้วตั่วนี่จั่งใดจั่งฝันเห็นเลา
ครับ
เลาตายปีหกหกจ้ะเลาเสียชีวิตไปปีหกหก
อืม ปีหกหกเนาะ
เออจั่งใดจั่งฝันเกี่ยวแต่ว่าในความฝันนั่นนั่งเว้าจ่อยๆที่ว่าโอ้ยน่าสิขายบ้านเด้เพิ่นสิไปอยู่โนนบ้านน้อยพะนะว่า
ครับ
ความนำความเพิ่นเว้าว่า
อืม
อืม
เอาไงบ้านเลขที่ของญาติที่เสียชีวิตไปห้าสิบเจ็ด
ไอ้เลาเป็นผู้ชายจ้ะ
อืม
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดบ้านเลขที่เพิ่น
แม่น บ้านเลขที่เพิ่น
แล้วศูนย์ใส่
แล้วสูญใจเพอเพิ่นตายแล้ว
อืม
จ้ะเพิ่นตายแล้ว
เนาะแม่เปิ้น
ครับเพิ่นเอาบ้านเลขที่เจ้าของนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นสิย้ายเพิ่นสิไปหมดนี่จากแหมได้เหลื้อแต่เรือนเจ้าของไว้เออก็เลยเอาบ้านเลขที่เจ้าของนำ
อืม โอ อืม ครับแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลมักตัดเลนมักตัวใดครับสองตัวน่ะ
เว้าเรื่องอันมักเนาะ
ครับ
มักบ้านเลขที่แหล้วเพิ่นว่าเพิ่นย้ำว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิขายบ้าน
อืมถึงสองเทีย
สองเที่ย
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ยเนาะ
แม่นมักตัวนี้ล่ะ
เอากลับเอาเด้อพี่น้องวงแดงๆใหญ่ๆเลยเนาะ
เออ จ้ะ
จะว่าฝันดีได้อเนาะเอานะครับ
นี่จั่งฝันเกี่ยวจั่งซี้
อืมก็ลองเบิ่งหามีโชคนำเพิ่นเด้อนะครับเพิ่นก็ถืองวดก่อนนะครับเจ็ดเก้าบ้านเลขที่เพิ่นผู้เพิ่นจะขายบอกถึงสองเทียนะครับเป็นผู้ชายเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
คือบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดเพิ่นว่าเพิ่นตายแล้วศูนย์ใส่ไปสามตัวเป็นห้าเจ็ดศูนย์เนาะ
แม่นจ้ะ
ให้ตัดได้มาเลยก็ตัดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ให้ครบทุกตัวนะครับแต่ว่าแม่เปิ้นนี่เพิ่นมักเรียนเจ็ดห้านะครับแล้วก็ฝากเลขบ้านเพิ่นไว้นำเพิ่นว่าผู้ใดก็สิขายหนี้บ้านของอยู่กลางผู้เดียวฟังหมู่สี่
แม่นจ้ะ
นะครับไอ้สามตัวก็สี่สองสี่แล้วเว้ย <laughs> ได้ครับเรียนง่ายเลยเนาะแม่เปิ้นเนาะนะครับก็ตามนี้เด้อนะครับเลขเปิ้นก็วงให้แดงก็คือพี่น้องตัวเดียวเจ็ดห้านะครับ
อ่ามันแม่นเนาะ
หารแม่นนะครับเนาะ
จ้ะ
มันมีไฟหูว่าเลขจะออกตัวใดนะครับ
แม่น
เขาก็เว้ากันเป็นแนวทางเว้ากันสู่ฟังมักนำกันจังซื้อนะครับเนาะเลขรถท่านฝันใช่อีกบ่ครับ
บ่จ้ะบ่ทันได้ฝันอีกอยู่
บ่ บ่ฝันเกี่ยวอีกเนาะรถเนาะ
จ้ะ
อืมรถเพิ่นก็คูณอยู่เด้
แม่น
ตามฟังเสียงว่าถือรู้เด้เนาะคันนี้เนาะครับเนาะ
ได้ เพิ่นให้โชคนำอยู่มาอยู่นำก็ได้
ครับ
ก็พอได้ใช้งวดเพิ่นนั่นล่ะ
เออใครอยู่หาหมดใส่อยู่
<laughs>
<laughs> อ๋อหมอรวยกันอ๋อหมอรวยเนี่ยให้ให้ซื้อเก้งในบ่ได้เสียราคาลงรถ
รอบอันเจ็ดหนึ่งเนาะรอบนั้นน่ะเนาะ
เออ
ที่ว่าลูกชายนั่นแหม
เออครับ
ที่ว่าลูกชายว่าให้ขี่ไปตำอิหยังน่ะแหมนั่นแหมโอ๊ยเสียดายคัก
เออโอ้ยขายห้องคือกันเลย โอ้ยจะขายทั้งห้องสิแม่เบิ่นโอ้ยเครียดแต่เนาะนั่นน่ะ
อืม อืม
หน้าก็หัวตะเปียนไทยหัวตะเปียนสอบมาว่านเมื่อก่อนแต่อีกแล้วนั่นน่ะ
อืม เนาะ
จังซี่ล่ะหายจังซี่ล่ะมันเครียดหลายนะ
อืม
มันคือของเฮ้ยมันหลายมันสัมผัสหลาย
เออ
มันก็เลยหลายใจมันก็เลยซื้อหน่อย
แม่นๆๆโอ้ก็ดวง
ก็เลยได้ร้อยเดียวนึง <laughs> แต่ใครเนาะ
คักเนาะอาโชคเนาะเงินเทวดา
ครับ อืม วันวันก็ฝันดีเด้ไอ้ย้อนอันเลยบ่ได้อีก
อืม
<laughs> วันนี้ถ้าได้ได้ฝันดีดอกพี่น้องนะครับ
จ้ะ
เอาน้ำแม่เปิ้ลนี่แหละนะครับผู้เพิ่นฝันดีผู้ที่มีโชคค่ะเพิ่นให้เฮาอีกไอ้งวดนี้ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับเอานะครับสรุปความฝันว่างวดนี้แม่เปิ้ลฝันว่าพี่น้องคุ้มครองร้านสิขายบ้านนี้จาก
แม่นจ้ะ
ทางข้างก็ขายทางหน้าก็ขาย
แม่น
แต่ว่าผู้ข้างหน้าเป็นผู้ชายตายแล้ว
แม่นตายแล้ว
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะขาย ถึงสองเที่ย
แม่น ขายบ้านเพิ่นว่า
ครับบ้านเลขเพิ่นห้าสิบเจ็ดเนาะ
ขายบ้าน แม่น
ห้าสิบเจ็ดเพิ่นว่าเอาศูนย์ใส่นะครับเพิ่นว่าเพิ่นตายแล้วนะครับผู้ขายก็คือเป็นห้าเจ็ดศูนย์ตัวเพิ่นมากอีหลีเพิ่นว่าตัดให้แล้วคือเจ็ดห้านะครับหมดเลยก็ตัดครบเบิดเลยคือเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นำเด้อนะครับบ้านแม่เปิ้ลนี่เพิ่นว่าเหลือหลังเดียวก็ซื้อน้ำแนนว่าสี่สองหมู่สี่นะครับเพิ่นมากอีหลีก็เป็นสี่สองเนาะอีกตัวหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
บ้าน บ้านเลขที่เจ้าของนำ สี่สิบสอง
อืม ครับผมก็ตามนี้เด้อนะครับขอบคุณแม่เปิ้ลหลายๆที่แบ่งปันในทางดี
จ้ะ
พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานนำเลยเด้อนะครับหมอรวยกับฝันเกี่ยวแม่เปิ้ลในวันนี้
โอ้ย ขอให้เข้าแหน่เนาะ
เป็นรู้สึกฝันเกี่ยวกันอยู่ฝันว่าเลขออกอย่างสักอย่างน่ะมันจำบ่ได้
ขอให้เข้าแหน่เนาะ
เออๆนะครับ
พอได้มีกินมีใช้จักหน่อย
อืม การที่เป็นแนวหนึ่งเฮ็ดให้หมอรวยคิดฮอดเลยมาตามผมว่าเออ
จ้ะ
เฮ้ยมีโชคนำกันเอาพี่น้อง
จ้ะ
เอฟ ซี มักนำเพิ่นก็ซื้อเด้อนะครับเพราะมักก็ธรรมดาเนาะ
จ้า จ้ะ
มันมีผู้มักนำกันมามักนำกันเนาะ
จ้ะ
บางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักแบบนี้เขามักแบบนี้นะครับผู้ใดมักนำก็ซื้อเพิ่นหาโชคเอามานะผมขอบคุณหลายๆนะครับแม่เปิ้ล
จ้าขอบคุณจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ